ผมกำลังลุมเกี่ยวแปลงสุดท้ายนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ปอเจริญเราได้จมไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมครับแม่เอียงแบบเอียงหนักจัดเลยครับจมจากวิดีโอที่แล้วนะครับผม เอียงหนักจัดเลยจมแปลงนี้แหละคุณผู้ชมแล้วมาจมตรงนี้ด้วยนะประเด็นอะ แล้วเดินไปทำไมก่อนอะ เดี๋ยววิดีโอนี้ยังไม่ช่วยนะครับผมหรือว่าจะช่วยเลยเอาช่วยเลยก็แล้ว ไปดูได้เลยครับผม จัดไป จัดไปเลยครับ สัตว์ไปครับสัตว์ไปนะครับผมนะ จัดไปครับเดี๋ยวเราจะ เอาอะไรดีเอาตัวตนของคนจริงไหมมาดึงเอาตัวตนของคนจริงดีกว่ามาดึง เดี๋ยวผมไปดึงเขาก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชม ผมไปดึงเขาก่อนนะแป๊บหนึ่งนะ ผมไปดึงเขาก่อน โอ้โหลุยป่าเลยลงโอ้ยลื่นลื่นลื่นคุณผู้ชมลื่นเอ้ย เอ้ยเอ้ยโอ้ลื่นเลยขึ้นได้เว้ย เดี๋ยวเอาปานเจริญไปดึง ปอเจริญนะครับผม อ๋อดูมันสะท้อนแสงหน่อย เดี๋ยวลงตรงนี้นะครับผม ลงตรงนี้เลยลงตรงนี้เลยค่อยๆนะครับผมค่อยๆลงนะครับชึบโอเคโอเคยึบเย้ย อ๋อขาชี้ฟ้าเลยว่ะเดี๋ยวไปเอาไอ้นั่นก่อน ปึ๊บไปเลยไปเลย โอ้โหเดี๋ยวผมเกี่ยวออกแล้วกันนะครับ เอางี้ผมใส่แปลงนี้เสร็จก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชม มันเหลือไม่กี่รอยเองอะ ผมว่านะมันหนักนะผมว่าถ้ามันสมมติว่าดึงไม่ขึ้นเดี๋ยวต้องเอาข้าวเทออกก่อนนะ เราจะดึงก่อนหรือเราจะเกี่ยวก่อน ดึงก่อนหรือจะเกี่ยวก่อนเอาไงดี โอ้ยอีก2 รอยเองเนี่ยไม่นานหรอกเนี่ย อีก2 รอยเองโอ้ยหนืดจัดเลยว่ะ แม่งทั้งโคลนทั้งอะไรก็ไม่รู้ หนืดมากเลยน่ะ นี่เราเดินลุยโคลนตลอดเวลาเลยนะดูดิ คือโคลนมันกระเด็นติดมาดิ เราลุยโคลนตลอดเวลาเลยเนี่ยคุณผู้ชม นี่ ปึ๊บนี่จัดไปเลยครับผมจัดไปเลยฟ้าบเยอะ จัดไปเลยจัดไปเลยจุกจัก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  จักจุกจักจุกจักจัดไปเลยครับจัดไปเลยเลยครับผมนี่เลย ดูมันดูเราเลยนะครับ ปึ๊บหมุน จวดครับผมจวดเลยครับผมสวดเลยครับผมสวดสั้นเลยครับผม สวดสัตว์ ไปครับไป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  ไปกันเลย ปึ๊บนี่ ถอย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  บุนเลยบุนเลยบุนลอยบุนลอยบุนลอยเลยเลยนี่เลย นี่เลยนี่เลยเอามาเดี๋ยวไปดึงนะครับผมเสร็จแล้ว เกี่ยวไอ้นั่นมาได้ครึ่งรอบแล้วมันดึงเลยนะผม เพราะว่าช้างน้ำเงินเต็มนะครับคุณผู้ชม จึ๊บจึ๊บ โอ้โหดูมันพ่นฟางออกเลยแล้วพ่นเยอะขนาดนั้นมันจะไปโอ้โหมันจะไปดึงได้ยังไงเราลูกพี่ โอ้สภาพจริงๆเลยแล้วมึงไปพ่นใส่อะไรตรงนี้เนี่ย มีรถไถมาดันปะเนี่ย โอ้ย มาพ่นใส่แต่ที่เดียวกันดูเนี่ย เอาไงดีวะ เอาไงดีเนี่ยคุณผู้ชม รูปไหมเราปาดไหม เราปาดแล้วได้ไหมผมปาดเลยนะ ผมไม่เสียดายหรอก เราปาดเลยนะคุณผู้ชมผมปาดเลยนะ ผมปาดอย่างนี้นะ แต่ถ้าเราปาดอย่างนี้มันจะหายนะครับ ปาดเลยนะ <laughs> ผมปาดออกจากทางเฉยๆนะคุณผู้ชม แต่โคลนก็จะหายเช่นเดียวกันนะครับ แต่ตรงนี้มันไม่มีคนอยู่แล้วนี่ ใช่ปะ ตรงนี้มันไม่มีคนอยู่แล้วนี่ มีปะเอ้ยมีนี่หว่ามีปะวะไม่มี เดี๋ยวผมมาเอาโซ่ก่อนแล้วกันนะครับ โซ่อยู่ข้างหลังนะครับ โอ้ถอยถอยถอย ต่อโซ่ให้หน่อยพี่เอาโซ่ให้หน่อย โซ่ให้หน่อยโซ่ให้หน่อย โอ้แล้วมันจะดึงได้ป่าวะเนี่ยมันจะต่อได้ปะเนี่ยมันต่ำจังวะ ต่อไม่ได้ป่ะคุณผู้ชม นี่มันต้องมาไว้เอาถ้าเอามาไว้ข้างหลังเนี่ยมัน ไหลตกเลยนะเนี่ย อู้กระแทก แป๊บนึงต่อโซ่ยังไม่ได้คุณผู้ชม ต่อโซ่ไม่ได้เอาไม่เสร็จง่ายหรอกงานเนี่ยเอาต่อโซ่ยังไม่ได้นะครับ เอ้ย ผมต่อโซ่ก่อนแล้วมันจะขึ้นได้ไหมเนี่ยพี่ตกลงไปอย่างเงี้ยเอาเหยียบโซ่แล้วเอา โอ้ยมันต่อไม่ได้ว่ะโซ่น่ะ โซ่มันต่อไม่ได้เนี่ย โซ่เอาลองเอามาวางไว้ตรงนี้ดิข้างบนดิ ปึ๊บ ดึงไม่มาเลยว่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้แม่งไหลตกไปเหมือนเดิม ปึ๊บเอา อุ้ยอะไรวะเนี่ยผมจะทำไงดีวะเนี่ยมันต่อไม่ได้เนี่ย วีดวีด อ๋อลืมไปเราต้องเปิดนี่ก่อนมันจะได้ยกง่ายๆ จะไหลตกปะไม่ตกนะไม่ตกนะโอเคนะ ดูความแรงครับว่ามันจะบิดได้หรือเปล่านี่นะบิดได้นะครับ บิดขึ้นจากร่องได้สบายเลยนะครับแสดงว่าแรงนะครับผม ถอยมาลูกพี่ถอยมาถอยมา โอเคเรียบร้อยครับผมต่อได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราต่อโซ่บนอากาศแล้วนะผม <laughs> เพื่ออะไรวะเนี่ย มาโอ้ยดืดดืด ดืดจัด มาดูการดึงนะครับผม ดูการดึงนะว่าจะขึ้นได้หรือเปล่านะคุณผู้ชม ผมยังไม่รู้เลยน่ะ โอ้โห คือไอ้รถเกี่ยวนะคือเดินหน้าถอยหลังมันใช้ความเร็วเท่ากันนะครับคุณผู้ชม มัน คือมันใช้ความเร็วเท่ากันไง มันไม่มีว่าไหนแบบว่า ความเร็วต่างไม่ใช่นะครับ โอ้โหดูมันจมดิคุณผู้ชม เดี๋ยวผมดึงโซ่มาก่อนนะแป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชมแป๊บหนึ่งนะโอ้โห ผมก็รีบให้คุณผู้ชมดูเนี่ย คนดูบอกไอ้นี่มึงลีลาอะไรวะเนี่ยผมไม่ได้ลีลาผมจับโซ่ไม่ได้เนี่ยเห็นไหมเนี่ย ผมเปิดไฟฉายยังสว่างเลยเนี่ยผมไม่รู้ว่าปลายโซ่มันอยู่ตรงไหนเนี่ย ปึ๊บลงไปเลยปลายโซ่นู่นนู่นนู่นลงลงนู่นปลายโซ่อยู่นี่ปลายโซ่อยู่นี่ เราต้อง ดึงปลายโซ่มาจ่อกับท้ายรถเกี่ยวคันนี้นะครับ โอ้ย อ๋อมันม้วนอยู่คุณผู้ชมมันม้วนอยู่เว้ยถึงว่าเลยอ่ะมันม้วนอยู่นี่ไง มันม้วนอยู่มันม้วนอยู่โอ้ยจะขึ้นลงจะขึ้นลงทำไมเนี่ย มันม้วนอยู่มันม้วนอยู่ อ๋อถอยมาอีกถอยมาอีกได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว นี่คือบรรยากาศมาช่วยดึงนะครับผมนี่คือเป็นบรรยากาศแบบมาช่วยดึงจริงๆเลยนะเป็นบรรยากาศที่จริงๆเลยนะครับผม ดูมันจมไปดิน่ากลัวปะล่ะ โอ้โห โอ้ ว้าว มาคุณผู้ชมพร้อมยังทีนี้ผมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ มา ดูเสียงรถเกี่ยวเลย ฟีฟีฟี ห่อ ฟีฟี เอาพร้อมยังครับพร้อมยังเตรียมตัวนะครับผมเตรียมตัวนะครับผม เอานะเอานะจมมันก็จมมิดทาวเวอร์เลยพระเจ้าเอ้ย บึดทาวเวอร์ นะครับผม ปึ๊บมาเตรียมตัวนะครับผมเตรียมตัวนะครับนะพร้อมยัง10 นาทีนะครับผมช่วยทีไรนี่ดึงนาทีที่10ตอนนั้นเลย เอานะ เอามัดเรียงเลยแบบเขามัดโซ่อยู่คุณผู้ชมเขามัดโซ่อยู่ เอายังเอาแล้วนะ ไปโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ มึงมาต่อรถอะไรเนี่ย เดี๋ยว เอานะ โซ่ตึงยังโซ่ตึงอ่ะโซ่ตึงแล้วโซ่ตึงแล้วโซ่ตึงแล้วมาแล้วมา อึบฮึบฮึบ ฮึบมาแล้วมาแล้วอึบ ฮึบอืดโว้ โว้ เฮ้ยเอา โอ้ทำไมมันไอ้วางปากไม่ได้เอาดิไง เอ้ยเอ้ยเอ้ยเขย่านะอึบตึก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 เอ้ย โอ้จมครับคุณผู้ชมรถจมครับ โอ้ไม่ขึ้นว่ะอะไรวะเนี่ย ไม่ขึ้นว่ะไม่ขึ้นว่ะต้องดึงตรงๆหรือเปล่าครับ แหม ไอเราก็ไม่ค่อยมีประสบการณ์ซะด้วยเลย เราก็ไม่ค่อยมีประสบการณ์ซะด้วยดิคุณผู้ชม โอ้เล่นรถเกี่ยว5-6 คันไม่มีประสบการณ์เลยเหรอเนี่ย โอ้ยเอาใหม่เอาใหม่มาดึงดึงดึง ฮึบโอ้ไม่ขึ้นเลยว่ะ ตื้อไปขึ้น ไม่ขึ้นเลยว่ะ ลองกระชากดูไหมลองกระชากดูไหม ตุกจิตกระชากใจ อืด อืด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 เฮ้ยมาแล้ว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 เอาเอ้ยยังไงวะเนี่ยเอามาแล้วมาแล้ว เอาเอ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย มาแล้วคุณผู้ชมมาแล้วมาแล้วโอ้ยนึกว่าจะไปขึ้นเว้ยนึกว่าจะได้เอารถขุด ขึ้นแล้วโอ้โห ขึ้นแล้วครับผมโอ้นึกว่าจะได้เอารถขุดครับผม โอ้ ว้าวขึ้นแล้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 ว โอเค โอ้ โอ้ยนึกว่าจะได้รถขุดซ้ำแล้วไม่ได้ครับผมไม่เกินแรงแล้วไม่เกินแรง ไม่เกินเบอร์คุณผู้ชม ว่ามันไม่เกินแรงหรอกไม่เกินใจหรอกนะ เดี๋ยวเอาผมเอางี้ผมเอาโซ่ไปไว้บนถนนดีกว่าไม่ต้องเอามาไว้ตรงนี้ ผมเอาโซ่ไปไว้บนถนนดีกว่าโอ้ยเฮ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 ้ย อ๋อเดี๋ยวมันหายครับผม เดี๋ยวโซ่หายนะครับ โอ้ยแปลงนี้ก็โคลนเต็มๆเลยนะครับผม ปุ๊บนี่แปลงนี้เกี่ยวก่อนเพื่อนเลยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราค่อยมาดึงไอ้ตัวนี้นะคุณผู้ชม เอาไม่ใช่ เอาแล้วมันไปยกแต่หัวอะไรวะเนี่ย เอา แล้วมันไปยกแต่หัวโอ้สภาพจริงๆเลยว่ะ ไปตรงนี้เสร็จแล้วนะผมเดี๋ยวเก็บตรงนี้นิดนึงนะครับผมเดี๋ยวเราไปใส่แปลงนู้นกันต่อวิดีโอหน้าน่าจะเสร็จนะครับ วิดีโอหน้าอาจจะเสร็จนะครับผม อ๋อแล้วก็เดี๋ยวมาเก็บตรงนี้เกี่ยวไอ้มาดึงรถคันนี้ขึ้นตอนท้ายปิดท้ายนะครับผม เดี๋ยวดึงรถคันนี้ตอนปิดท้ายนะครับ แป๊บโอเค โอเค อ๋อเดี๋ยวเก็บตรงนี้ต่อนะครับผมคุณผู้ชมนะ ดัน ลื่นว่ะ ลื่น คันนามันกว้างดีนะครับผม นาแถบนี้ นะครับนาลุงนี่คันนากว้างมากโอ้โหมันไปอย่างเร็วอะ โอ้โห โอ้ยไปเหมือนโกรธใครมาเหมือนวิ่งหนีใครสักคนอะมันไปอย่างเร็วเลยอะโอ้โหดูดิ เนี่ยฟางมันสีออกนะครับผมถ้ามันไม่มีโคลนนะครับนี่ถ้ามีโคลนมันจะหนืดนะครับแล้วก็ฟางก็จะไม่สามารถสีออกได้นะครับ นะ โอ้ โหโอ้โหโอ้โหสุดจัดสุดจัดประหลัดบอกโอ้ยโอ้ยครึ่งแท็กอะคุณผู้ชม ครึ่งแท็กตลอดทางจริง นี่ครับไปเลยครับผม นี่ตรงนี้ไม่มีโคลนนะครับผมตรงนี้ไม่มีโคลนฟางก็จะสีออกนะครับเห็นไหม แป๊บจุกจัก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 นะครับ ปึ๊บแน่ ไปครับไปกันต่อครับไปกันต่อเด้อเกี่ยวไปเลยครับผมโอ้เอาให้หมดเอาให้หมดโอ้ยบางทีมันเกี่ยวไม่ทันเลยอ่ะ บางทีมันเก็บไม่ทันจริงๆนะคุณผู้ชม มันไปเร็วเกินอ่ะ เอาเนื้อแล้วเอาเนื้อแล้ว จะเต็มอีกแล้วเนี่ยมันแป๊บเดียวโอ้โหดูผมเอามาสอง ผมว่าเอารถพ่วงมาหนึ่งพ่วงก็น่าจะได้นะอันนี้มันเอามาผมเอามาสองคันเลยน่ะโอ้โหดูดีดูดีดูดี อุ้ยคอมอย่าดับนะคอมอย่าดับนะอย่าดับนะ อุ้ย ความร้อน85แล้วอ่ะ จัดไปครับจัดไปจัดไปหมุนเอาหมุนเอาเลยหมุนเอาหมุนเอาเลย เอ้ครับเอ้ครับ นี่ครับผม ปื้อหมุนเอาหมุนเอาเลยเฮ้ยหมุนเอาหมุนเอาเลยมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้มันต้องประกดได้โอ้เต็มเต็มแล้วครับผมเต็มแล้วครับ เต็มแล้วครับผมเต็มแล้วครับ ลื่นว่ะ ลื่นว่ะโอ้โหเมื่อกี้ยังเป็นพระเอกอยู่เลยตอนนี้ลื่นแล้วอึ๊บโอเค ถ้าเป็นผิวมันวาวๆอย่างนี้มันจะลื่นนะครับ เต็มครับผม เต็มเป็นคันที่สองนะครับผม เดี๋ยววิดีโอหน้าค่อยขยับรถมาแล้วกันนะผมเดี๋ยววิดีโอนี้เอา อีกสักคันก่อน แต่ช้างแดงคือพังแล้วนะช้างแดงคือสลักขาดนะผมใช้ไม่ได้แล้ว เหลือสมบูรณ์กับปานตรงนี้นะผมเอารถตรงนี้มึงไม่เก็บแล้วอันนี้เต็มยังเนี่ย ยังนะผม แต่ตรงนี้ไม่เก็บวะ ตรงนี้ไม่เก็บละลูกพี่ แทงเอาก็ได้เนี่ยโอ้โหเก็บง่ายๆเอง ไปโอ้ลึกจัดเลยว่ะคุณผู้ชม ปึ๊บจัดเลยครับจัดเลยโอ้โห นี่ครับบอกแล้วว่าผมเนี่ย เอาจนเสร็จครับผมเอาจนเสร็จจริงๆ ผมใส่จนเสร็จอ่ะ กดผิดตลอดเลยว่ะ ผมใส่จนเสร็จเลยนะผมเนี่ยใส่เลยดูใส่จนเสร็จอ่ะ ไป ตรงนี้เหลือช้างที่ช้างตรงนี้ช้างมากันคนานะผมพอกันคนาปุ๊บ ร่วงเลยครับผมร่วงตอนกันคนาเลยนะครับผม กันคนาได้รอบแรกอ่ะเรียบร้อยเลยนะครับโอ้โหอันนี้มันจะเต็มแล้วนี่หว่า เดี๋ยวขยับไปนู่นนะพี่นะวิดีโอหน้านะครับผมสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมสวัสดีครับ